สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้ก็มาแจก Wallet เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 การแจกครั้งนี้เป็นการแจกครั้งที่ 2 ในรอบวัน เมื่อคืนก็ขอบคุณน้องๆหลายคนที่ช่วยมาตอบคอมเมนต์ให้ เพราะว่ามันจะมี2คอมเมนต์ที่หาว่าหลอกหาว่าไม่ได้จริง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่หลายคนมาช่วยตอบแทนให้ ส่วนใครที่ไม่เคยดูแล้วบอกว่าหลอกก็ไม่ต้องกดติดตามนะคะ คุณไม่ต้องสนใจเลยนะ คือ ช่องนี้ก็พูดตลอดแหละว่ารายได้อะได้จากรายได้ที่เอามาแจกอะได้จากเว็บจากแอปที่เอามาลงแล้วก็ น้องๆให้ความร่วมมือในการสมัครต่อ มันก็มีค่าคอมมาแจก แต่คนประเภทนี้ แน่นอนว่าคุณไม่เคยดูคลิป คุณก็ไม่ใช่คนที่มาร่วมกันทำงานนะตรงนี้ อย่างเมื่อเช้าอ่ะคลิปแจก wallet แค่1 นาทีกับอีก10 วิ ยังมีคนถามหาลิงก์อยู่เลยก็ ท้อใจเนาะเอาจริงๆอ่ะคลิปแจก wallet มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพียงแค่ดูจบ คือบางคนอาจจะไม่ทัน อันนี้ก็เห็นใจนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ทัน บางคนเนี่ยอย่างน้องเมื่อวานน่ะเขาเพิ่งมาวันแรกแล้วเขาก็ได้เลย อันเนี้ยบอกตามตรงนะคะว่ามันอยู่ที่จังหวะนะ มันอยู่ที่จังหวะว่า เขาจะเข้ามาตอนที่ลงลิงก์ให้พอดีหรือเปล่า ถ้าเข้ามาทันในช่วงจังหวะนั้นก็ได้ไป แต่ถ้าไม่ทันก็ รอโอกาสหน้า เพราะว่าการแจก wallet ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว ส่วน ในชุมชนของเมื่อวานเนี่ยที่นุชโพสต์ไปนะ ก็ใครยังไม่ได้อ่านก็สามารถไปอ่านดูได้นะคะ อันนั้นเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแจก wallet ก็ดูนิดนึงนะคะ ดูเอาไว้เพื่อประโยชน์กับตัวเองนะ วันนี้ไม่สร้างซองให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนทำตาม แล้วก็จะมีคนมาโวยว่า ทำแล้วก็เสียเงิน รายละเอียดการแจกตามนี้นะคะ จำนวนเงินจำนวนคนแล้วก็เวลา อันนี้บอกไปหมดแล้วนะคะ ถ้าใครจะจบตรงนี้ก็รอเวลาแล้วก็มารับ wallet แต่ถ้าใครยังไม่รู้วิธีรับท้ายคลิปลงวิธีการรับ wallet ให้ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ยังรับไม่เป็น แต่ถ้าใครรับเป็นแล้วก็ รอเวลาแล้วมารับ wallet พร้อมกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับซองนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว เท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ช่องนี้ Moneyออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ใครยังไม่เคยได้ ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ